ຕຳງາ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສະບາຍດີລຸງປ້ານ້າສາວ ອາວອາ ແລະກະເອື້ອຍອ້າຍ ພ້ອມດ້ວຍ FC ທຸກໆທ່ານເດີ. ພົບພໍ້ກັນຍາມຄ່ຳໆ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນກຳລັງເຮັດຫຍັງກໍແມ່?
ຊິນ່ຽນປີ
ຊິນ່ຽນປີ ຕຳງາ ງາຂົ້ວ ກຳລັງຊິ
ຂົ້ວພໍເຫຼືອງ
ນ່ຽນປີ.
ຂົ້ວດຳຫຼາຍກໍຂົມ.
ອັນນີ້ເປັນປີພີ່ນ້ອງ ປີກ້ວຍນ້ຳວ້າ ກ້ວຍຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມມັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕົ້ມສຸກແລ້ວເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນຈັດການຮຽບຮ້ອຍ. ມື້ນີ້ຮັບຊົມແລ້ວກໍຮັບຊິມ ນ່ຽນປີ ສີມືເຖົ້າແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຮ້ອນບໍ່ແມ່?
ບໍ່ ປັ້ນໄດ້.
ອຸ່ນໆ ບໍ່? ຕຳນົວໃສ່ກັນກັບງາພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ແຫຼກ. ຕຳໝຸ່ນແຫຼກລະອຽດພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກະເຮັດແບບທັນສະໄໝ ລວດເລັວທັນໃຈ
ຄົນໂບລານ
ແບບເດັດໆ ຈວດໆ ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ໃບຜັກບົ່ວ ຕົວແປ້ງນົວນີ້ນົວແຮງໆ ເດ້ແມ່ ຢ່າໃສ່ຫຼາຍເດີ ຢ່າມັນລ່ຽນ ມັນພະລັງສອງພຸ້ນ.
เพิ่นว่าสิใส่แต่แป้งนัวกับน้ำปลาบ่แม่ หมักพริกแม่บ่ใส่เด้อเนาะ
บ่
แม่เป็นหยังคือบ่ใส่
คอย คอยเก็บปากใจสิใช่อีกบ่มันจาง
บ่พอดีแล้วแม่ มื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดกินเพิ่นบ่ใส่ หมากพริกพี่น้องเพิ่นปวดเพิ่นเจ็บเพิ่นแขว แขวเพิ่นโยเพิ่นควาย ใส่แล้วมันแสบเพิ่นว่า
กินแล้วแซ่บ
ก็เลยบ่ได้ใส่
เอ้ยจะมันแซ่บ
พุ่นน่ะ แบบโบราณ
นานๆเฮ็ดเด้อ
แบบโบราณเด้อพี่น้องเนี่ย
สิติสิเตียนเด้อลูกเอ้ย
มือตวดตวดตวดเลียพร้อม
อืม
เลียมือ
อืม
แสบจนเลียมือ
โบราณ โบราณเด้อปกติแม่เด้อ ใจฮ้อนกว่าไผเฮ็ดหยังก็นี่ มันหักบ่สุก มาเด้ออย่าลูกอย่าหลานกินข้าวหัวแม่เด้อบัดนี้เด้อ เนียนปีให้มักโพด พุทธนาสุตาไก่ไก่เงือตาเอ็นพวกแม่ตอนแรงเด้อ อย่าลูกอย่าหลานเอ้ย
มื้อนี้เพิ่นกินข้าวผู้เดียวได้นี่พี่น้อง พอค่อมเพิ่นหาก็กำลังมาแต่ไล่งัวเข้าคอกแม่น้องค่อมก็สิไปป้อนข้าวลูกก่อนพี่น้อง ตาค่อม อยู่ทางในพู้น ปิ้งปลาทูตาค่อมก็ได้แนวกินก็อาหารทะเลพุ่นได้พี่น้อง หือ สิไปแล้ว
อืมไปแล้วแล้วจะมาเนาะ
กินข้าวนำเฒ่าแม่เด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคน จักหน่อยแม่น้องค่อมจั่งสิมา ไปหาลูกก่อน ยังคะ
เอาละแม่เฒ่า
ผ่านมาแพ้กับพันได้หนุ่ม กินตัวได้แม่ป้อน อย่าบาย เปื้อน กินปลาเนาะ กลายเป็นแมวไปแล้ว มียังกลายเป็นแมวไปแล้ว
เนียนปีใส่งาลูกเอ้ยหลานเอ้ยมากินเด้อ
แซ่บร้ายบ่แม่
อร่อย
เฮ็ดเอง
อร่อยอร่อยแล้วมันแซ่บแหละ
สุดยอด
อืม
ลงมือเองแซ่บเองเลย
แล้วแม่ว่า
เอาบ่ปลาทูนะบ่ได้อุ่น
บ่ กินระวังเล่น
กินแล้วบ่อยากสั่งบ่ อย่าพาออกมาเด้อฮะเครื่องไว้นุ่งให้ก่อนเด้อฮะ กินเบิดแล้ว ฮะ ในปากเบิดแล้ว นุ่งเสื้อ นุ่งเสื้อ ใส่แขนน่ะ ที่ อ่ะแซ่บหลายเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า กินข้าวแซ่บๆกับเฒ่าแม่มื้อนี้สำหรับคลิปนี้สบายดี